รู้สึกว่าสนใจนะ
อืม
โดยลึกๆเอ่อด้วยความรู้สึกจิตใต้สำนึกเราก็อยากแสดงออกอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นทางของเราจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ศิลปินดารานักร้องนักแสดงนะฮะแต่ว่าเอ๊ะรายการเก่าๆของไม่ว่าจะเกมโชว์รายการเขาต้องการ
ค่ะ ค่ะ อืม
ดารานักร้องเงี้ยใช่ไหมฮะเพราะว่าคนจะดูแต่รู้สึกรายการนี้เอ๊ะเอาคนธรรมดาเหรอมีความสามารถ มาดูเอ๊ะ ดูในคนที่ไปแข่งนี่มันเราชัดๆเลยก็เลยตั้งใจแล้วอยากไปแข่งมั่ง
อ่า อืม
ก็เลยเข้าไปหาข้อมูลใน Google ก็มีคนเนี่ยฮะมาบอกเล่าเก้าสิบต่างๆได้รู้จักเพื่อนในสังคมก็เลยตัดสินใจจะไปแข่ง
ค่ะ อ่า
ก็ไม่คิดไม่เคยคิดไม่เคยฝันแค่คิดว่าอยากแสดงออกเท่านั้นเองนะฮะ
อืม
ก็
ตอนนั้นหวังหวังว่าเฮ้ยจะต้องได้ล้านไหม
อ่า ไม่ไม่ไม่เคยคิดฮะแค่อยากว่าเออรู้สึกว่ามันมันเป็นประสบการณ์ที่มีค่าแปลกนะฮะมันเป็นรายการเกมโชว์ที่เป็นมิติใหม่นะฮะเอาคนแปดคนที่มีความรู้ความสามารถแตกต่างกันไปอยู่ในสถานที่ที่
มีเอาไม่คิดนะอ่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
คนทั่วไปไม่สามารถไปอยู่ได้เพราะว่าสถานที่นั้นไม่ได้ให้ค้างคืนนะฮะจะเป็นเฉพาะแปดคนนี้กับทีมงานเท่านั้นก็รู้สึกเออ
ค่ะ อืม
อยากลองนะเพราะเราชอบรู้สึกว่าชอบลองอะไรที่น่าสนใจที่มันแปลกๆได้ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เสียหน้าหรอก
ค่ะ
ก็เลยส่งใบสมัครทางอีเมลไปนะฮะ
อืม
ไม่นานนักก็ประมาณหนึ่งสัปดาห์ทีมงานติดต่อกลับมาเลยนะฮะก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้ไปแข่งแต่ว่าก่อนหน้านั้นเราก็ดูเทปเก่าๆมาพอสมควรแล้วสักประมาณครึ่งปีเราก็มีความรู้แล้วแหละว่าภารกิจต่างๆมันต้องทำไงมั่งก็เลยได้ไปแข่ง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ตอนที่ไปแข่งเนี่ยก็รู้สึกว่าก็ตื่นเต้นนะแต่ว่ารู้สึกเอ๊ะวันนี้ตื่นมาอากาศดีจัง
อ่า
รู้สึกว่าเอ๊ะมันจะเป็นวันของเราหรือเปล่า
ค่ะ
และที่ผ่านๆมาเราดูเขาไปแข่ง เราก็ทำได้นะจริงๆก็แอบเข้าข้างตัวเองว่าจริงๆทำได้ดีกว่านั้นอีกแต่ว่าขอโอกาสที่เขาไปแข่งเท่านั้นเองก็ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่า
อืม ค่ะ อืม
จากโอกาสที่เราตัดสินใจตรงนั้นจะทำให้เราได้เป็นอัจฉริยะข้ามคืนคิดว่ามันเป็นโอกาสที่เปลี่ยนชีวิตของเราเลยนะฮะเป็นโอกาสที่เราได้พบปะเพื่อนๆได้รู้จักเพื่อนมีสังคมที่ดีต่างๆมากมายได้ทั้งชื่อเสียงและเงินทองในเวลาเดียวกันเป็นจังหวะที่ดีพอดีเพราะว่าก็ก็อย่างที่ทราบเศรษฐกิจตอนนี้ก็ข้าวยากหมากแพงได้ตรงนี้มาก็ก็ค่อนข้างดีใจเหมือนกันนะฮะ
อืม อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ครับก็เป็นประสบการณ์ที่มีค่ามากๆของตัวเองนะฮะครับ
อืมค่ะเรียกว่าเป็นอัจฉริยะในข้ามคืนต้องย้อนถามคุณหมอพรรณพิมลหลายคนบอกว่าเอ๊ะบางคนเนี่ยอยากจะสร้างลูกให้เป็นอัจฉริยะไม่เท่านั้นพอเป็นอัจฉริยะแล้วเนี่ยจะไปอีก step หนึ่งละลูกฉันต้องเก่ง แล้วก็ต้องมีความอะไรล่ะต้องรวยต้องดังตรงนี้คุณหมอมองตรงนี้ยังไงคะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องไปถึงขั้นนั้นไหมพอลูกเก่งแล้วเนี่ยมันจะต้องมี step อื่นๆต่อไปไหมคะ
คือ คือประเด็นอันนี้กับเรื่องเรื่องมุมมองเรื่องเด็กนะคะแล้วก็ในฐานะของพ่อแม่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราพบก็คือเด็กทุกคนเนี่ยเขามีศักยภาพ
ค่ะ
ถ้าเราถ้าเราคิดว่าอัจฉริยะคือคือคำว่าศักยภาพของเด็กนะคะ
อืม
ประเด็นที่เราจะต้องทำก็คือว่าทำยังไง เราจะเข้าใจว่าอะไรคือศักยภาพที่ลูกเรามีเพราะมันมีความแตกต่างและมีความหลากหลายภายใต้ความเป็นอัจฉริยะมันก็มีหลายด้านความมีศักยภาพของเด็กก็มีความแตกต่างและมีความหลากหลายเพราะฉะนั้นสิ่งที่พ่อแม่ทำก็คืออันที่หนึ่งทำไงเราจะเข้าใจได้ว่าตอนนี้ศักยภาพที่ลูกเรามีคืออะไรอันที่สองคือพ่อแม่ต้องทำหน้าที่สนับสนุนศักยภาพอันนั้นเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้เสมอนะคะว่าการปรากฏขึ้นของอัจฉริยะหรือความเกิดขึ้นของศักยภาพของลูกเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยตัวเขาเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ใช่สิ่งที่เราพยายามหรือสิ่งที่เรายัดเยียดเข้าไป
ยัดเยียด
แต่เราเนี่ยสามารถช่วยสนับสนุนให้เกิดสิ่งนั้นได้แต่สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่มีอยู่ในตัวเขาค่ะมันเป็นมันเป็นของของเขาไม่ใช่สิ่งที่เราจะไปคาดหมายคาดหวังตามใจเรามันเป็นของของเขาแต่เราเนี่ยทำหน้าที่ให้สิ่งนั้นเนี่ยมันเด่นชัดขึ้น
ค่ะ อืม
แต่ถ้ามองในมุมของของในแง่ของความเก่งที่เป็นแบบอัจฉริยภาพเนี่ยนะคะมันมีสักสี่มิติ
ค่ะ อา อืม
ที่ที่ถือว่าอันเนี้ยถ้ามันประกอบกันเข้ามาในตัวเด็กคนไหนก็ตามเนี่ย
ค่ะ
ส่วนเรื่องอะไรมันเป็นเรื่องศักยภาพของเขาแต่สี่ สี่ สี่พื้นฐานอันนี้คือตัวที่มันจะมีปรากฏอยู่ในคนที่เป็นอัจฉริยะนะคะหรือคนที่จะก้าวไปสู่การเป็นอัจฉริยะสิ่งแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของความสามารถในการที่จะสังเกตเพราะว่าเขาต้องเห็นอะไรที่ต่างหรือสามารถเห็นอะไรที่แตกต่างนะคะแล้วเวลาเขาเห็นอะไรที่แตกต่างมักจะเป็นมุมที่เขาสนใจอันนี้คือศักยภาพที่เขามีนึกออกไหมคะด้านที่เขามีความสามารถคือสิ่งที่เขาจะเห็นความต่างจากคนอื่นอันนี้คือคือคือสิ่งแรกเลยเพราะฉะนั้นถ้าเด็กได้รับการสนับสนุนให้เขากระตือรือร้นเขาสังเกตแล้วเขาได้เรียนรู้สิ่งต่างๆเนี่ยเขาจะค่อยๆค้นหาตัวเองว่าจากการสังเกตเขาจะเริ่มพบว่าอะไรที่เขาแบบอยู่ในใจคือมันตรงกันอ่ะมันเจอสิ่งที่ใช่เนี่ยเขาจะมุ่งมั่นอยู่กับสิ่งนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้คืออันนี้คือตัวที่จะเสริมเข้ามาแต่ว่าอันแรกเขาเขาต้องผ่านกระบวนการอันนี้ซึ่งจริงๆแล้วมันไปด้วยกันเราสังเกตลูกลูกสังเกตสิ่งที่อยู่รอบตัวของเขานะคะมันความสามารถอันแรกอันนี้คือคือคือตัว
ค่ะ อืม
ตัวฐานอันที่หนึ่งนะคะตัวฐานอันที่สองนี่คือแน่นอนเรื่องอัจฉริยะเป็นเรื่องระบบคิด
อา
นะคะคือการพัฒนาระบบคิดเพราะว่าอันนี้ถ้าเราไปดูพัฒนาการหรือไปดูเรื่องกระบวนการการเรียนรู้ของสมองเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
ถ้าถ้าเปรียบเทียบนะคะทุกท่านก็จะเห็นเลยว่าคือคือถ้าเราดูถ้าเราดูว่าเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยฮาร์ดดิสก์มันจะใหญ่มากใช่ไหมคะเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหมันต้องมาหึมาเดี๋ยวนี้มันเล็กลงเล็กลงเล็กลงมันไม่ได้ต้องการพื้นที่เยอะคือหัวสมองเราก็มีเท่านี้ละค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ความสามารถในการท่องจำหรือการพยายามจะบอกว่าต้องต้องรู้สิต้องเข้าใจ
อืม
มันไม่ได้ช่วยนะคะแต่การจัดระบบต่างหากถ้าเราดูมันจะเหมือนกันเลยความสามารถของของไอ้เทคโนโลยีใหม่ๆความสามารถที่มันจัดระบบข้อมูลมันยิ่งจัดระบบข้อมูลดีเท่าไหร่มันก็ยิ่งทรงประสิทธิภาพมากขึ้นเท่านั้นนั่นแหละค่ะคือความเป็นอัจฉริยภาพของสมองและของเด็กเช่นเดียวกันเพราะสิ่งที่เด็กต้องการคือระบบคิด
ค่ะ
ระบบคิดจึงได้มาจาก หนึ่งเขาได้มีประสบการณ์
อืม
เพราะว่าคนเราเนี่ยที่เราคิดเพราะว่าเราได้ลงมือทำนั่นทำนี่แล้วก็เกิดการคิดนะคะคิดวิเคราะห์คิดแบบสังเกตคิดแบบละเอียดแล้วคิดอย่างให้มี ความสร้างสรรค์เพิ่มขึ้นทั้งหมดเนี่ยได้มาจากการที่เด็กมีประสบการณ์นะคะในการคิดบวกกับ พ่อแม่ที่พูดคุยกับลูก
อืม
เพราะว่าตรงนี้มันจะไปพัฒนาระบบไปต่อยอดวิธีคิดของลูกนะคะเพราะฉะนั้นพ่อแม่ที่พูดคุยกับลูกก็จะไปต่อยอดระบบคิดของเขานะคะผ่านจากระบบคิดเนี่ยต้องไปสู่อันที่สามเขาถึงจะเป็นอัจฉริยะได้สำหรับตัวเองเนี่ยตัวเองถือว่านี้สำคัญนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อา
คือความสามารถในการแก้ปัญหา
อืม
คือคุณมีมีความแตกต่างคุณมีศักยภาพคุณมีระบบคิดในเรื่องที่คุณสนใจดีหมดแต่คุณใช้อันนี้ไม่ได้เลยเนี่ยไม่มีประโยชน์เลยค่ะคุณจะไม่สามารถปรากฏตัวเองออกมาในความเป็นอัจฉริยะแต่ถ้าตรงนี้ดีเนี่ยเขาจะเขาจะโดดเด่นเขาจะคือเขาจะเหมือนกับเขาจะก้าวต่อไปเรื่อยๆด้วยการจัดการและการแก้ปัญหาจริงๆเทียบเคียงกับเกมอัจฉริยะได้นะคะทุกคนจะเห็นสิ่งเหล่านี้มันจะมีปรากฏอยู่ในนั้นเขาถึงเรียกว่าจะดูว่าใครจะอัจฉริยะข้ามคืนนะคะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะเออ อืม
แต่ว่าในเกมอัจฉริยะมันมีอีกอันหนึ่งคือการสร้างเงื่อนไขให้มีภาวะความกดดันเกิดขึ้นนะคะเกมเนี่ยใช้ความกดดัน
ค่ะอืม ค่ะ
พอเวลาเราพูดเรื่องการแก้ปัญหาไม่ใช่แก้ปัญหาที่ระบบคิดอย่างเดียวมันต้องแก้ปัญหาระบบชีวิตด้วย
อืม
เพราะการที่คนแปดคนไปอยู่ด้วยกันแล้วต้องใช้ชีวิตแล้วต้องการจัดการกับอะไรบางอย่างแล้วต้องแก้ปัญหาตลอดเวลา
ค่ะ อืม
ระบบชีวิตต้องดีค่ะ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เราต้องปลูกฝังให้ลูกว่านอกจากการแก้ปัญหาในสิ่งที่ใช้ความรู้ความสามารถแล้วถ้าเขารู้จักแก้ปัญหาเรื่องชีวิตดี
อืม
ไอ้นี่ไม่ต้องกลัว
ค่ะ
อัจฉริยะแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสาม
<chuckles>
สามตัวแรกนะคะตัวสุดท้ายตัวที่สี่เนี่ยจริงๆเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราคิดว่าขณะนี้ในในในสังคมไทยเราพูดเยอะเหมือนกันนะคะก็คือเรื่องของความคิดสร้างสรรค์
อืม
ซึ่งต้องมีจินตนาการซึ่งจะต้องมีสิ่งที่เราเรียกว่ามันเห็นอะไรที่ใหม่และแตกต่างจากสิ่งที่มีอยู่แล้วนะคะเราบอกกันว่าในเมืองไทยเมื่อไหร่จะถึงวันที่ที่เราเป็นผู้ผลิตหรือผู้สร้างบ้าง
ค่ะ อืม อืม
ตัวเองคิดว่าวันนี้เราอาจจะพูดเรื่องเรื่องอัจฉริยะอย่างที่ว่าวันหนึ่ง
ค่ะ
เรา
อืม
เราไม่ควรจะเป็นผู้ซื้อเทคโนโลยี เราก็หวังว่าวันหนึ่งเราจะเป็นผู้สร้างสิ่งเหล่านี้บ้างเราจะมีสิ่งใหม่ๆมีนวัตกรรม
อืม ค่ะ อืม อืม
ของเด็กรุ่นใหม่ใช่ไหมคะตอนนี้ตัวเองก็เริ่มเห็นบางโปรแกรมในโรงเรียนที่
ค่ะ
ให้เด็กทำหุ่นยนต์
อา
แน่นอนสมัยพวกเรานี่นะเราจะรู้สึกว่าหุ่นยนต์เป็นอะไรที่แบบไม่มีทางแต่ว่าวันนี้เราได้เห็นเด็กระดับชั้นประถมชั้นมัธยมแข่งเรื่องการทำหุ่นยนต์วันนี้อันนี้เป็นแค่แค่พื้นฐานสำหรับเขาคือคือในความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันจะเริ่มจากเด็กเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะแค่งานศิลปะเล็กๆสำหรับเด็กเท่านี้นะคะเมื่อเขาขึ้นสู่ประมาณชั้นประถมมัธยมที่มีความสามารถเพิ่มขึ้นเขาจะเริ่มทำสิ่งประดิษฐ์และเมื่อเขาโตกว่านั้นเขาจะทำนวัตกรรมบางอย่างที่มันมีความหมายกับสังคมใหญ่ขึ้นมากขึ้นนะคะซึ่งไม่ได้แปลว่าต้องเป็นสิ่งประดิษฐ์อย่างเดียวนะคะคือตัวเองคิดว่าสิ่งประดิษฐ์ก็ใช่สิ่งที่เราต้องการแต่สมมุติว่า
โอ้โฮ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม อืม
สิ่งที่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 น้องไว้จะทำออกมาจากงานที่ตัวเองทำมันก็อาจจะเป็นนวัตกรรมอะไรใหม่ๆที่มันจะเกิดขึ้นที่จะทำให้ใครอีกหลายคนต้องมาใช้ประโยชน์หรือว่าไม่แน่ทีเจก็อาจจะได้
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เป็นผู้ผลิตอะไรสักอย่างหนึ่งในระบบของเราเราไม่รู้ว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่า
อืม ค่ะ
ทั้งหมดนี้นะคะ ต้องเชื่อมั่นว่าเด็กไทยมีศักยภาพ
อืม
วันนี้เป็นเวลาที่ผู้ใหญ่ จะต้องคิดให้หนักๆแล้วก็ตัดสินใจดีๆว่า
ค่ะ
เราจะวางระบบตรงนี้ยังไงเราจะใส่ลงไปอย่างไร
อืม